ถ้าทำก็เดือดร้อนเนี่ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ตอนนี้ลุงก็ทำการวัดระยะไว้แล้วนะคะวัดระยะแล้วก็ทำจุดนะคะ ทำจุดไว้นะคะ เพื่อที่จะใส่ เหล็กนะคะ เพื่อที่จะ ติดตั้งไม้แผ่นนะคะ ไม้ฝาเฌอร่านะคะ
ไหนนะ
ก็ในขั้นตอนนี้เนาะถ้าใส่ เขาเรียกอะไรเหล็กสาน
เหล็กสาน ถักเหล็กบอก
ถ้าเราถักเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใส่ ตัวไม้ฝาเฌอร่านะครับ เพื่อที่จะปิดนะครับ ออกมานี่ครับ ก็จะสวยเลยนะครับ
โอ้จิโกขยันมากเลยนะบอส
นี่นะคะบ้านแอนแอนก็จะสวยนะคะ
แขนยาวไม่ใส่หมวกไม่ใส่ นี่
แปดสิบเก้าจุดสาม
อิสราเอล
แปดเก้า
ไม่ได้อิสราเอลบอสเนี่ยคนนี้
เอาพอดีเลยเด้อแปดสิบเก้าจุดสามไม่ต้องเผื่อเด้อ
ลุงพลบอกเลขมาเนาะ เก้าจุดสาม
แปดเก้าสาม นี่นะคะ แปดสิบเก้าจุดสาม
ไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องโต๊ด
ไม่ต้องโต๊ด
ไม่ต้องโต๊ดด้วยตรงๆนะคะอ่ะ
แปดเก้าสามเอา
แปดเก้าสามนี่นะคะ
วันนี้เอาแล้วดึงมาตรงเลขกันได้แหละ
เอาลุงพลบอกหวยนะคะ
แปดเก้าสาม
อุ้ยสวย แปดเก้าสามสวยมากเลย หาซื้อไว้สักใบหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องไม่ต้องเต็มไม่ต้องโต๊ดนะครับ ตรงๆนะครับ
อันนี้แปด แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
แปดเก้าสามแปดเจ็ดแปด
จดนะคะเพราะว่าต้องตัดเหล็กนะ
ใช่
นี่นะคะ เพราะว่าต้องตัดเหล็กนะคะ เพื่อที่จะเอามาถักด้านหน้านะคะ
เพื่อที่จะเอา ไว้ตรงข้างหน้านะ
โอ้ยหน่อยเดียว
นะคะใครอยากรู้นะคะว่าลุงพลใบหวยอะไรนะ ดูในคลิป
เกือบน้อยเดียว
น้อยเดียวน้อยเดียว
อ๋อยอมเป๊ะความ
ข้าวนะคะ ข้าวซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ซื้อกาแฟให้คุณลุงนะคะ
เอาเอาเลขนี้มาใส่น่ะ หัวหน้าเอานี่มาใส่หัวหน้าเขาได้กังสามใส่บ่
แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดสามกับแปดเจ็ดแปด
นะคะช่างพงอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเครื่องดื่มให้ช่างพงก่อน
มาแต่ใส่คือตัดเอียงเท่านี้ตัดตรงๆนะ
โอ้เมื่อกี้อะไรนะน้องเมฆอะไรนะ อันแรกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลืมแล้ว
แปดแปดเก้าสามใช่ไหม
ตัดเอียงเนี่ย
นายนายนาย
ตัดตรงๆ
นาย นายถามลุงอีกครั้งหนึ่ง
มันเอียงซ้ายเอียงขวา
นายถามลุงอีกครั้งหนึ่งเด้อ แปดเก้าจุดสาม แปดเจ็ดแปด นายถามลุงอีกครั้งหนึ่งเด้อ
ก็ ทำไปแล้วนะครับหมดนะครับ เส้น ก็จะจุดก็จะได้ทำการเชื่อมนะครับ
ค่าแรงมือเท่าไหร่ครับเข็นปูนนะครับ
อุ้ยตอน <laughs> ใส่เหมือนกันน้องเมฆ <laughs> โอ้ย
สอง
ค่าแรงมือเท่า
เมื่อย
คนนั้นเขาไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นครับ
ไหร่ครับเข็นปูนนะครับ
โอ้ยมันมันร้อน
ดับน้ำนะครับดับน้ำได้
ระดับน้ำนะครับ
นี่ระดับน้ำน้อย
โอ้ยอันนี้ไปฉีดได้เลย
ตัวบนนี้เสมอขอบหน้านะครับ
อ่า
คุณลุงฉีดฉีดฉีดสีได้เลยเนาะเพราะว่าเชื่อมเหล็กแล้วเนี่ย
ยังไม่เสมอ
อ่าอ่า
โน้ตเกียรติเจ้าสวรรค์
เดี๋ยวจะมาฉีดนะสเปรย์กันสนิมนะทุกคน โอ้ใช่ โอ้อันนี้แรงก็นี่
ปิดบาดแผลด้วยกันบาดทะยัก สั้นแล้วบอกสั้นแล้วบอก เขย่า
โอ้อันนี้แรงนะนี่
น้ำ
เออมันเหมือนน้ำ โอ้
เขย่าแล้วบอก เหลืองคอโน
วัดระเบิดนั่นนะ
วัดแล้วมันพอดีแปดสิบเจ็ดนะยานมันพอดีเป๊ะจะได้ตัวที่สาม
มันวัดไปไปถึง เนาะ ทางลานนี่พี่เนาะไปถึง เรื่องคอยเห็นพวกขาดโคนแล้วก็เป็นตาเป็นนั่น
พอดีแม่เป๊ะสาธุ
อย่าไปหลายหลาย เม็ดละไม่หอยแด้
เฮ้ยเกือบได้อยู่เฮ้ย ไม่เดียว
ใช้ตราเม็ดเอาไปใช้เบิร์ดเดี๋ยว
มาเม็ดบอก
อันนี้อันนี้อันนี้
มา
ก็จะยืมมาเด้จะต้องไปได้ไส้ที่เลย ไปไหนอยู่
มีคนแนววัด ยาผสมมา ผสมเยอะเลย แปด แปดเนาะ อะไรวะ
โอ้เส้นเดียวกันตรงเทียบ นี่ละเอานี่ละ วัดงาน
เออจังซั่นแล้วนะ เดี๋ยว ปูซีเมนต์บ่ ปูซีเมนต์มีบ่ ข่อยมีอยู่สองดอกเลย เหลืออีกจักดอกหนึงนะ
ตอนนี้ลุงก็ทำการเชื่อมนะคะ เชื่อมหน้าต่าง
แต่ว่า
ก็เพื่อที่จะถักเหล็กนะคะ
มันหายากเลย
เอฟ ซี ลุงเชื่อมเพื่อที่จะถักเหล็กแล้วก็จะติดตั้งไม้ฝาเฌอร่านะคะ
ข่อย แม่นแต่ว่าข่อยเก็บเอาแล้วข่อยเห็นสองดอก ข่อยเก็บใส่กระเป๋าข่อยไว้ตลอดเลย
ก็ มั่นคงแข็งแรงนะคะ คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เวลาลมมานะคะ ร้อนมาก เอฟ ซี
บ่มีดีเนาะ แต่ว่าเขาบ่เขาจะซื้อแล้วคือว่าละ มันจะมีอยู่ สิบ่ได้บ่
เนี่ยนะคะก็ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ก็ อย่าลืม
ซื้อนะคะนี้แอดมา คุณลุงเราเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ